สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ยุ้ยนะคะแอดมินจะพามาดูเจ้าลูกหมูนะคะที่วันนี้น้องคลอดออกมานะคะ บ้านแอดมินอยู่ที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นเนาะ ก็อันนี้เราเป็นแม่พันธุ์เลี้ยงแค่2ตัวนะคะ เพราะว่าได้เลี้ยงแล้วไม่สามารถ ทำใจขายได้นะคะก็เลยเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แล้วก็ จำหน่ายลูกให้กับสมาชิกหรือเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินจังหวัดขอนแก่นในราคาที่ย่อมเยาเนาะไม่แพงเกินไปเนาะ ก็จะเล่าให้ฟังว่า หมูของพี่ยุ้ยนะเป็นหมูที่เราปล่อยให้คลอดเองตามธรรมชาตินะคะไม่มีการทำกรงนะคะ ก็ให้เขาคลอดแบบนี้เลยตัวนี้เนี่ยมาคลอดอยู่นอกกรงนะได้ออกมานอกคอกนะคะ ก็แม่บัวชมพูก็คงจะมาหย่อนก้นอยู่ตรง หน้าคอกอะตรงกรงนี้นะคะก็เลยหลุดจุมปุ๊กมาอยู่ตรงหน้าคอกค่ะ ก็ วิเคราะห์กันเมื่อ 2-3 วันที่แล้วว่าคอกนี้คงจะได้ประมาณ12ตัวนะคะผลก็ออกมาทั้งหมด14ตัวตาย1นะคะรอดอยู่13นะวันนี้นะคะ คอกหมูของพี่ยุ้ยก็ พ่อทำไว้นะคะ <laughs> ก็ค่อนข้างสูงไม่ได้ทำแบบ ของน้องออฟเนาะเพราะเราทำมาก่อนออฟค่ะซึ่งออฟก็มาดูที่นี่แหละก่อนกลับไปทำ ส่วนเราไม่ได้ทำแบบพาณิชย์จริงจังนะก็เลยไม่ได้จะปรับปรุงอะไรเพราะว่าหมูก็อยู่ใน ระบบนี้อยู่แล้ว อ่ะมาแบ่งปันมาเล่าให้ฟังว่าหมูหลุมคลอดเองคลอดได้ง่ายๆตามธรรมชาติ ที่สำคัญคือรอบที่แล้วเราทดลองไม่ตัดเขี้ยวไม่ตัดหางนะคะก็ เลี้ยงขุนได้ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะคอกนี้เราก็ทำ อย่างเดียวกัน ก็จะมีแค่ฉีด ธาตุเหล็กให้เท่านั้นวัคซีนก็ไม่ได้ฉีดนะคะ <laughs> ก็ ยังสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีโดยรุ่นที่แล้วมีพี่ของรุ่นเนี้ยนะคะ เราก็เลี้ยงไว้อยู่เป็นตั้งใจว่าจะเป็นแม่พันธุ์โดยที่ไม่ได้ตัดเขี้ยวตัดหางเหมือนกัน แล้วก็ไม่ได้ฉีดวัคซีนใดๆเพียงแต่เลี้ยงในระบบหลุมนี้นะคะ ใคร อยากจะทดลองทำแบบนี้ได้ก็อาจจะมาคุยกับสามีพี่ยุ้ยเนาะพี่ป่าเป็นคนดูแลอยู่ค่ะสำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนเนาะสวัสดีค่ะ